เป็กผลิตโชค เล่นใหญ่มาก
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีพี่เป็กอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
พี่เป็กฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ
ศิลปินห้างแตกวันนี้ทำลายสถิติอีกแล้วนะครับ
ยังไง
ยังไงครับ
ครับผม โอ้โห
อ๋อโทษ
โยนมาสองดอกขนาดนี้เงิบเลย
เหมือนลุมไงไม่รู้
รู้สึกไงบ้างครับ
ผมว่ายังไม่แตะยังมีพื้นที่เหลืออีกตั้งเยอะไง มาได้อีกนะครับ
ครับผม
ครับผมครับผม
ก่อนที่ห้างจะแตกกระจกจะแตกก่อน
เพราะเสียงดังจริงเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงน้อยมากเป็นเสียงกรี๊ดซะแบบโอ้โหคุณ
เสียงครีส
ครับผม
กรี๊ดเลย
อย่า
กรี๊ดก๊าซสมาร์ทโฟนนะ
คือคุยกับพี่เป็กเนี่ยต้องมี accent เยอะอยากบอกว่า
ครับ ยะ
ขอขย่งหน่อยตอนนี้
พี่เป็กชอบไป
ครับผมเดี๋ยวผมย่อให้
นะ
อ่ะย่อให้หน่อย
ครับผมเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรพี่เป็กอย่าลำบากเลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมีขาตั้งกล้องนะฮะ
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมไม่ย่ออย่างนี้
ขอโทษคุณผู้ฟังทางไลฟ์ด้วยมันดูไม่ดี
ครับผม
ครับครับครับ
นะ เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับพี่เป็กมาเจอแฟนๆในวันนี้
ครับผมก็ ตอนนี้รู้สึกว่า ต้องเจอทุกวันเลยไม่เจอก็จะคิดถึงนะครับ
โอ้
คือตอนนี้เปรียบเสมือน ลมหายใจ
เพราะว่า
ครับผม เพราะว่าหายใจไม่ทันแล้วขอออกซิเจนหน่อย
โหหวานลูกไก่ร้องเลยหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ
อะไร เชียบไหมครับ
หวานเจี๊ยบเลยนะฮะดอกนี้ครับครับ
ครับผม โกเมนเขาสงสัยมากเลยว่าไปจดทะเบียนสมรสกันที่ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับ
ใช่ เราเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
แบบแอบเงียบๆนะครับแบบที่เราก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ได้ เราก็ลงไปกับเขาเงี้ยเหรอฮะอ๋อ
ก็วันนั้นไปที่ ภูเก็ตนะครับ
โอ้
ฮะ ภูเก็ต
ครับ
ครับ
อ๋อโอเค
แล้วเขาก็เอาใบ
ใบจดทะเบียนสมรส
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวเหรอ
มาให้เราเซ็น
อ๋
ครับผม
ครับผม
อครับครับ
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเป็นใบจดทะเบียนสมรสนะฮะ
อ๋อเราเขาบอกพี่เป๊กค่ะขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ครับพี่ว่าเป็นสัญญาจ้างนะฮะที่จดไป
ครับ
ครับผมตรงนี้อาจจะดูยาวๆไปนะครับต้องบอกเลยนะฮะพี่เป็กอยากจะบอกความพิเศษอะไรกับคนดูที่อยู่ทางบ้านนะตอนนี้ชม
ครับผม ครับ
Live สดๆนะฮะผ่านทางแอปพลิเคชัน
ก็
AIS Play อยู่
เรียน IS อยู่นะครับ
ใช่ครับถือว่าวันนี้เนี่ย ทุกคนแบบ Exclusive มากๆนะครับที่ได้มา
ครับ
ฟังเพลงแล้วก็มาเจอกับพวกเราแบบใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ
ครับผม
แต่สำหรับใครที่วันนี้พลาดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกเยอะเลยนะครับมีทั่วประเทศเลยนะครับยังไงก็ต้องคอยติดตามชมเลย
นะฮะ ครับ มีทั่วประเทศนะครับผม
ครับผม
เอาละฮะ
ยังไงก็
ตามไปให้สุดขอบฟ้า
ไปทำบุญกันด้วยเยอะๆ
เอาอย่าพูดไป
เดี๋ยว
ได้เลยครับครับ
ทำบุญจะได้ exclusive แต่ที่ง่ายกว่าทำบุญนั่นคือ
ยังไง
ไปบูธตรงนี้ง่ายๆเลย
299สบายๆผมจะบอกให้ว่ามัน
สมัครเลย299แค่นี้เอง
exclusive ขนาดไหน
ยังไง
แต่ก่อนอื่นขอเรียนเชิญนะครับขอเสียงให้กับพี่ทอง เย้ เดี๋ยวเราจะ